내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까요.
ก็สวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็มาเล่นนาคอไต่แรงเหมือนเดิมนะฮะซูพีมเจอไอซิลเหมือนเดิม <laughs> กดมาเจอมันเหมือนเดิมเนี่ย <laughs> ก็วันนี้เรามาเล่น rune เจาะเกราะนะก็เป็นเจาะเกราะ 92 นะแล้วก็ให้คีไป 2 เม็ดนะครับแล้วก็จะเป็น Silver Longinus Omi Arm แล้วก็ชิ้นต่อไปจะเป็นโบเคนนะแต่ว่าผมไม่ได้เซตมาก็เลยเป็นดาบคลิไปก่อน นะก็ชิ้นต่อไปจะเป็นโบเคนไม่งั้นก็จะออกลองกินูสแล้วก็โบเคนแล้วค่อยโอมิอาร์ม นะอาจจะเป็นแบบเนี่ยแบบเบิร์ดเบิร์ดต้นเกมแบบเจาะเกราะเยอะๆอะไรอย่างนี้
เบิร์ดระบาดละลายเบิร์ดละลาย
ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะเกมนี้เป็นไงเฮ้ยเขา C12 ซิงเกิลว่ะ แต่ผมไม่มีว่ะ ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่น คุ้มสุดๆ เติมเกม RoV แบบคุ้มๆ ในราคาถูก สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเหมือนแจก มีแค่ที่นี่ที่เดียว เติมไวจัดเท่านั้น เติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ 24 ชั่วโมงเองหลายคนบอกว่า อยากดู rune เจาะเกราะก็มาเลยนะ อันนี้เจาะเกราะน่าจะโอเค ก็เดี๋ยวเราตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นโวเคนสเปีย อย่างนี้นะฮะ ก็คือออกแต่ item เจาะเกราะ <laughs> อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย ไปโอมิอาร์มก็เอาไว้ชิ้น 4 เลย เน้นเข้าไป combo แต่ผมว่าออกโอมิอาร์มมาเร็วน่าจะดีกว่านะ แต่ลองดูฮะเจาะเกราะ อาจจะ burst แรง ไปฮะ ฟาร์มครับฟาร์มไป ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ patch นี้ไม่รู้ว่า meta ไหนตัวไหนมาแรงนะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ไม่ค่อยได้อ่าน patch ก็เล่นๆไปแล้วกันสุดท้ายเล่นแต่นาคอส <laughs> ไม่ได้อ่าน patch เฮ้ย ใครมันเวทเลสเอ้ยเอาอันนี้เอาอันนี้ นี่เพื่อน มาเนี่ย เอาอันนี้เราเลี้ยวตายแล้วนะ อุ้ย ซิวดิ มันจะ flicker เรียบร้อย flicker ไม่รอด มันมาเวทอะไรเนี่ย งง <laughs> ไม่เป็นไรผมไล่เคลียร์ creep ลายทาง ไล่เคลียร์ creep ลายทาง เฮ้ยเราเลี้ยวโอ้โหอย่างนี้เราเลี้ยวเกิดแล้วเนี่ย ได้ไป3-0น่ะ ต้นเกมอย่างนี้ ปึ๊บอุ้ยอ้อยอาญาด้วยเอาดิ อุ้ยมันขึ้นหัวไวจัด
เฮ้ยไอโอ
อุ้ย เฮ้ยดึงได้ อึ๊บโอเคได้แค่นี้นะเพื่อน อึ๊บ กูไปก่อนได้ปะวะได้อยู่ได้อยู่ เย้ <laughs> ยีโดน โอ้ยไฟกันนานจัดเอาดิ โอเค โอ้ ก่อนผมก่อนเนียนๆนะผมก่อนเนียนๆ โอ้ ซิลช่วยหน่อย ซิล โอเคซิลสวยโอ้โหรอเลี้ยวไป70ต้นเกมโอ้โหตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเจอ <laughs> แล้วอย่างนี้ใครจะเอาลง 70ต้นเกมใครจะเอารอเลี้ยวลงถามหน่อยเนี่ยไปแล้วเนี่ย70ต้นเกมรออะไรอะรอเลี้ยว ไม่ต้องมีผมแล้วอย่างเงี้ย โอ้โหโดนโอ้โห80 โอ้90 10 0มึงจะเสีย shutdown ให้มันนั่นน่ะ เสีย shutdown ให้มันวะแต่ไม่เป็นไรเสียให้เตี่ยวเซียนไม่เป็นไรหรอก ถือว่ารี shutdown ไปใครที่กำลังหา ID ROV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป โอเค ไม่เอา shutdown ให้ป่าก็โอเคแล้ว ป่าเข้าไป เฮ้ย ไหวเนี่ย เฮ้ย ไหวอะไรอ่ะ นี่ครับก็ everything นะเราจะเล่นแบบดีๆๆๆตอนนี้ฉีมันตังนำเราไปละ ฆ่าเราได้เมื่อกี้
เราเรียกเรา
ผมนี่คี3%นะฮะ ก็จะมี ติดคลีมาปะปลาย
นี่
ให้ซิลเอาให้
ดีได้หมด
ซิลเอาให้หรือเปล่า ให้รอเลี้ยวเอาให้หมดอ่ะ กิ้งปั๊บ ตันกิ้งปุ๊บ ตันติ โอเค ถือว่ารอจังหวะ ปึ๊บ เรียบร้อยเดินเกมไวนะเกมนี้ รอเรียกเขามันอยู่คนเดียวแล้วต้นเกมไปขนาดนี้ฮะ ต้อง <laughs> ผมถ่ายป้อม ปั๊มแรง ปั๊มแรงครับผม เฮ้ยอันนี้จะกลับมาตึงหรือเปล่า
นี่มันไอ้เชี่ยอยู่ไอ้ได้
อุ้ย
งานที่ลง
มันขึ้นไปแล้วโอ้โห ผมไม่มีส่วนร่วมในเกมเลยว่ะพอผมจะมีส่วนร่วมปรึ๊บ ตายกันหมด
ทีมเราเก่งเกินอ่ะ
ผมจะบูตตามลอเรียวลอเรียวมันโยนแน่สกอร์มันเยอะ ผมเชื่ออย่างนั้น สกอร์เยอะมันโยนแน่ late game มันไปใหญ่แน่มันใส่หมดอ่ะ
จริง
ผมเก็บ object เหมือนเดิมนะทำหน้าที่ป่าเหมือนเดิม ชิวๆ นะลองกินูเรามาละนั่นไงผมบอกแล้วมันเอาแน่มันบวกทุกสถานการณ์แน่ โอเคมา สายจอก่อผมอาจจะเล่นได้ไม่นานนะกลับไปเล่นสายขี้เหมือนเดิมแล้ว บุ้มบั้มดี อันนี้มาเล่นให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะ ฉีเริ่มเล่นแล้วฉีก็ทางซิล เฮ้ยมันอันติไปเหรอ
อืมติดนี้เลย
ฉีแก้ทางซิล ฉีอยู่ไหนมาผลักสามเวอร์เวอร์ไหม ไม่เนาะ
รอยิงปีให้อยู่
นี่5-4นะ5-4นะ มันอยู่ไหนกันหมดวะ ไอ้ฉียืน ตายน่ะ เรียบร้อยโดนเลย ปึ๊บ เฮ้ยแจ็คโดนแข็งตลอดเลย <laughs> แจ็คโดนแข็งตลอดดึงมา โอ้แจ็คยืนขู่ อย่างนี้ใครก็จะเล่นด้วย แจ็คยืนขู่ อยากได้บาแลกสักป้อมว่ะไหวปะวะ ฉียังไม่เกิดเนี่ย
ได้อยู่มั้งนี่เกิดอะไรอ่ะ
โอ้โหดูมันเคลียร์ดูมันเคลียร์
ต้องพลิกความไป
ดูมันเคลียร์ ปาดได้ทีเดียว
โอ้คนน่ากลัวเลย ดูแล้ว
ให้รอเรียวไปแล้วกัน
I don't revel in applause, but the smile from retrieving the stellar core.
ผมก็ได้2คิวนะผมฆ่าได้2คิวเอง <laughs> อะไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้เกาะศัตรูมันอยู่ที่300 400นะฮะ300 400ใช่ไหมของผมอยู่ที่260ต่างครึ่งหนึ่งแต่เกาะได้ประมาณ50 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วผมได้โบเคละ ต่อเกาะผมเป็น400ต่อเกาะ400ตีเข้าทุกตัวมาดิ เวลานี้ ขอให้ผมได้ตี
The target is secure.
เฮ้ยอยากไปเล่นด้วยอ่ะไม่นี่แล้วไม่เคลียร์แล้วคีปเคิร์ฟ เล่นด้วยดีกว่าจะก่อ400ปาดเข้าไป โอ้โห ฟิกเกอร์ จะขึ้นทางเดียวเลยหรือ ไปแปะสวย
สู้
เฮ้ยฟิกดูดไม่โดนนะน่ะ
Brings a no.
โอ้โหมันอยู่แต่ข้างในกันว่ะ <laughs> ด้านขวาดีกว่า เฮ้ย มังกรก็จะมาเดี๋ยวขอดูเลือดแป๊บ อยู่แต่ข้างในกันนะ ดูเลือดดูเลือดดูเลือด เฮ้ยไม่ได้เล่นเลยเอาดีดีดีจบเกมไวแล้วแม่งเลยแล้วกัน
ยาก
ดักทางโอ้โห ยังไม่ตายมันเกี่ยวไปได้อีก เฮ้ย
ไอ้น้อย เออวิ่งไปตัวตาย
โอ้มันเพิ่มเกาะ
ไม่จังหวะนี้เอาไปปาดป้อม
จบบ้านเลยนะ
เลย
<laughs> จบบ้านเลยละกันจบบ้านเลยละกัน ให้มันจบอย่าให้มันยืดเยื้อ คือตานี้เพื่อนเราเล่นโหดเกินจนไม่ได้ทำอะไรนะนี่ก็จะเป็นสายเจาะเกาะประมาณนี้นะฮะ เจาะเกาะ458 ดาวคะแนนอันดับ 5 เลยฮะนานๆทีเพราะว่าเกมนี้ มันไปกันเยอะเกิน เราฟาร์มอย่างเดียว <laughs> damage 11% โอเคนะก็คลิปนี้ก็ขำๆแล้วกันนะเดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย